วันนี้เราจะมาประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้นะคะ ก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็มีไม้แขวนเสื้อที่เราไม่ใช้เลยนะคะสองก็คือเศษผ้าที่เราไม่ใช้แล้วเหมือนกันค่ะสามคือกรรไกร สี่ เป็นของตกแต่งนะคะ ที่เรามาตกแต่งกันค่ะ นะคะ ก็คือเรานำกรรไกรนะคะ ไปตัดผ้าที่เราหามาได้ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็นำให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็เราก็นำมา มัดกับไม้แขวนเสื้อ มัดกับไม้แขวนเสื้อนะคะ ทั้งสามด้านเลยค่ะ เราก็ มัดไปเรื่อยๆนะคะ คือให้มันเป็นอย่างนี้สักนิดนะคะ มันจะได้มีคล้ายๆเหมือนมีโบนะคะ มันจะได้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เราก็พันไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันแน่นๆนะคะ มันจะได้ดูแบบสวยงาม นี้เสร็จแล้วก็ มัดอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันมีแบบคล้ายๆให้มีลงมาสักนิดนะคะ มันจะได้ดูสวยงามค่ะ คล้ายๆเหมือนจะมีเป็นโบอยู่ด้วยนะคะ อันที่สองเราก็นำมาพันเหมือนกันนะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็มา นี้เหมือนเดิม มันจะได้ดูเหมือนมีโบนะคะ จะได้ดูสวยงาม แล้วก็ ทำเหมือน ข้างขวานะคะ พันไปเรื่อยๆ นี่ค่ะกลับมา ผูกไว้เหมือนเดิม ให้มันแน่นๆนะคะ มันจะได้ไม่หลุดง่ายเวลาเรานำไปใช้งาน นี่นะคะจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ชิ้นสุดท้าย แล้วก็คือนะคะแล้วก็มาข้างล่าง แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิมนะคะ ให้มันเหมือนเมื่อกี้ค่ะ